ดีแม็กปี 05 เครื่อง 2005 นะคะ ลูกค้ามาแก้เรื่องอะไรเอ่ย
เสียงดังครับ
เสียงดังใช่ไหมคะในลองเหยียบคลัตช์แช่ไว้เลยค่ะ ปล่อยค่ะ เหยียบค่ะ ปล่อยค่ะ ไม่มีเสียงดังแล้วนะ
ครับผม ใช่ครับ
แล้วก็เดี๋ยวลองเหยียบแช่ไว้แล้วก็เข้าดูทุกเกียร์เลยค่ะ
เข้าง่ายครับ
คลัตช์ พี่เคยใส่หวีสองชั้นมาไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยขับใช่ไหมคะ
ครับ
ตอนแรกมาคลัตช์เดิมเนาะ
ใช่ครับ
ความรู้สึกเป็นไง ขับหวีสองชั้นครั้งแรกใช่ไหม
ใช่ครั้งแรกครับ
นิ่มไหม ตึงกว่ารถเดิมเยอะไหม
ก็ ดีกว่ารถเดิมครับ
ตึงกว่ารถเดิมนิดนึง
แล้วก็ใช่ใช่ใช่ครับผม
เมื่อกี้ไปลองเป็นไงบ้าง จับดีวิ่งดีไหมคะ
ที่ดีครับ
เดี๋ยวลองเดินหน้าถอยหลังดูค่ะว่าสั่นไหม สั่นประมาณไหน สั่นไหม มีนิดนึงแต่ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าเป็นผ้าผสมนะ แล้วก็เดี๋ยวลูกค้า remap มา ถ้าใส่หวีสองชั้นอะเวลาออกตัวถอยหลังต้องเติมคันเร่งช่วยนิดนึง มันก็จะพอรถไปแล้วมันก็จะไม่สั่นละ